รีวิว 7740 เนี่ย รถ เดิมจากนอก ซื้อมา ทำสี เปลือก เก็บภายใน แค่นั้นครับ เวท ได้มา 9 ก้อน เพิ่มข้างฝั่งละ 1 รวมเป็น 11 ได้มาแค่ 9ไซเรนข้างบนไม่มีเพิ่ม ท่อเป็นท่อเหล็ก เพิ่ม กองเป็นกองเดิมใส่กองเลส เพิ่ม อันนี้เพิ่มนะที่ผมบอกเพิ่มก็คือฟิล์มติดเพิ่ม เบาะภายใน ทำเพิ่มใหม่ ภายในหุ้มใหม่เบาะหุ้มใหม่ เครื่องเสียงเพิ่ม ประมาณนี้เกียร์12ฮะ เกียร์12คาน่าคาราโล แอร์ จากนอกไม่มีเพิ่มแอร์เพิ่มแผง เพิ่มคอมแอร์ ถ่ายน้ำมันเครื่อง ซื้อมาจากสินสมบูรณ์แท็กเตอร์อยุธยา เก็บสีเปลือกใหม่สีกระทะ ป้ายทะเบียนไซเรน แผ่นความเร็วไม่มีอันนี้ซื้อเพิ่มทั้งหมด กระบอกช่วยยกพวกอะไรเนี่ยมีมาหมดแล้วอันนี้เพิ่ม ที่เหลือก็จะเป็นเดิมๆมาจากนอก อันนี้ผ่านของที่บ้านฮะแข็งหลีใบ28 สี่กระทู้ ฟิล์มข้าง80หน้าหลัง60ยางได้มางี้เลย แน่นๆเบอร์ใหญ่ๆตะแกรงข้างมีครบนะผมถอดออก บังโคลนหน้ามี เนี่ย